กิ๊กกักกิ๊กกักแล้วก็พยายามให้ผมดูอยู่นั่นนะ กลัวพี่เป๋าด้วยนะไอ้เหี้ยดูทรงแล้ว
กูโดนรัวเลยช่วยกูหน่อยป๋าพอรวมเฮียมันป๋า
เฮ้ยมัน เฮ้ยช่วยด้วยมันให้กูไก่บ๊อบไม่นอนมันให้กูไก่บ๊อบไม่นอน
ไปครับลุงกำลังไปครับ
โอ้ยบ๊อบรถเชี่ยอะไรเนี่ยบ๊อบรถเชี่ยอะไรเนี่ย
ผมบอกพี่แล้วว่าผมผมผมขับรถถังอยู่ไอ้
รวมนะพี่
ผมขับรถมันก่อนไง
จักว่าแก๊ปแก๊ป
บ้านบ้านเนี่ย
ขอดิเทสลาขอดิ
บ้านนะมาดิ
ถึกจังวะคันนี้ไอ้เหี้ยของแท้ว่ะ
อะไรพี่บอกแล้วผมผมผมขับรถถังอะ จอดไว้รถเลยอะ
พี่ออกคุกนะ
ตำรวจมาบ้าน
พี่ เลยเบสเบสอุ้มไปเลยเบส
มันอยู่เขาหน้าบ้านสองคนนะเว้ย
โดนตลอไล่นะ คนหอไล่นะ
เล่นเกมไหมไปไปเล่นวันเนี้ย ยังตีไม่เสร็จเลย
ส่งแล้วพี่
เกมจ้านะเอาอย่างกันเอาอย่างเดียว ชอบจับคนก่อกวนคนงัดรถแต่ไม่ไล่เก็ตปุ๊บ
อ่ะจริงไอ้เหี้ย แม่งจับกูคุกเหลือสามนาทีอ่ะแม่งจับกูอ่ะ
มันเอาหมดอ่ะ
รอดูไม่เปิดแล้วผมไม่เปิดแล้วมึงไม่ต้องรอเลยไปนอนเถอะไปชิวๆไปนอน ไอ้เหี้ยไป ไปนอน ดึกแล้วตีสองจะตีสามแล้วมันรอดูคนเสียตังค์ทำไมไป เหี้ย ไปนอน พ่อแม่ด่าแล้วนะพรุ่งนี้ไปเรียนเปล่า สักหมื่นไปมึงช่วยกูคนละพันไหมล่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเติมให้มึงอยู่ไอ้สัตว์
ชื่อแฮปปี้บิวมาฝากบ้านมีใครมีหอบป่ะ
ไอ้ตู้บ้าน
มาเก็ตตามาละกามามา
ไอออนมานี่มึงวิ่งใกล้ๆกูกูจะปลด
อ่ะมึงช่วยพี่เท่าไหร่ไอ้เฟรมใช่ป่าวะชื่ออะไรวะเนี่ยไอ้ subscribe ชื่อสีเนี่ยมึงจะช่วยกูบอกมึงบอกมาดิมึงช่วยกูเท่าไหร่อ่ะ เอาดีกว่ามึงช่วยกูเท่าไหร่ อะไรมึงแทงอะไรกูปัญญาอ่อนไอ้ขยะ โอ้ร่วมด้วยร้อยเดียวคุยเหอะคิดว่าจะช่วยเยอะ โอ้ร้อยเดียว เฮ้ยมีที่ปลดมือปะ
ลุงลุงนี่ครับเดี๋ยวปลดให้
มามาผมปลดให้ผมปลด มีมีเตยเอามึงปลดใช่ไหมโอเคปลดไปเลย
นะครับลุย
ทำลายไอ้หลวดทำลายมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิไอ้หลวด มานี่ดิ มานี่ดิสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้ขยะ
มันไม่ได้มันไม่ได้ตำรวจสิบสี่โดนไป
ไม่ได้นะตำรวจตำรวจไม่พอ
ห่อมันได้ห่อมันได้นะห่อมันได้ ห่อมันนี้ห่อห่อยเล็บมาดิมันก็
น้ำมืดจะอ้วก จะอ้วก
ตำรวจมาอีกคันนึง
เออแล้วปะ สวย
ไม่มีที่ห่อ
แล้วใครมีห่อมาห่อตรงถนนนี่เออได้แล้ว
จะอ้วก
เอ็นจ้านะ
ไปนอนเลยไม่ต้องมารอดูไม่เติมกิจบอกไปแล้วว่าไม่เติม ไม่เติม
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อยกูรอกูรอกูรออยู่กูรออยู่กูรอมันอยู่
ผมช่วยกอเลกอเลสกาซื้อไปแล้ว
กูจ้องอยู่กูจ้องอยู่
กอเลสกาจบไปแล้ว ได้แล้วน้องชาย กอเลสกาจบไปแล้ว
ต้องทำอะไรน่ะ
นึกว่าตัวบั๊กแทงไม่ตาย
เจอกันตัวบั๊ก
ไอ้ตีมันเปิดดังเปิดไปแล้ว
มันยัง มีตัวบั๊กอีกเหรอวะ
ไม่ใช่พี่จุกเขาเป็นไอ้นี่หุ่นขี้ไอ้อะหุ่นแข็งอะ
หุ่นขี้ผึ้งเหรอ
เออก็ผมแทงแล้วมันไม่เป็นไรผมก็เลยแทงพี่แทงก็เลยแทงตายเลย
พอเหอะนะ เชื่อพี่เหอะพอแล้วกะกิจอ่ะไม่เอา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 แล้ว
เอาวะเอาวะ ถ้าไม่ใช่หมอชุดขาวก็เอาต่อได้นะเว้ย เหลืองเหลือง ไม่มีลูกอะ หนึ่งแกลกหนึ่งแกลก พี่ขอหนึ่งแกลก
เกลือพอแล้ว
ขอยิงหนึ่งเม็ด
หนูลงรถนะ
เสียงปืนแม่งไพเราะจริงนะปืนนะ ตุ้มชุ ตุ้มชุ ใครอะ ใครอะ เฮียใครวะ
ไอ้เหี้ยมาดีนี่ พี่โนมาว่ะพี่โนมาว่ะอาจจะมีเรื่องชี้แจงอะไรสักอย่างนะกูว่า
นะ
เนี่ยเราดูพี่น่าจะมีเรื่องอะไรที่เราไปปล้น
ไปดูดิไปดูดิ ไปดูดิไปดูดิ
ใช่แบ็คลิสตลอดปะน่าจะใช่แล้ว
ไปดูดิ
เขาจะพูดอะไรไหมพี่คิดว่าเขาจะพูดไหมว่าต้องมีแหละ
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิขับไปหาเขาเลยขับไปหาเขาเลย
เออเรื่องมารยาทนะช่างเหอะ อยากโชว์
แต่อะพี่โหนงไปไหนอ่ะ
เรื่อง
นู่นน่ะตรงนู่นน่ะ
ไปแล้ว
เหอะ อยากโชว์ เรื่องมารยาทนะช่างเหอะ
เออ
อยากโชว์
ไอ้กูจะ
เรื่องมารยาทนะช่างเหอะ
ผม ผมจะเล่าอะไรให้ฟังเว้ยมันมีดาว TikTok คนหนึ่งอะ ที่แบบว่ากูอะไม่ได้อยากจะดูอะแต่เมียกูอะชอบเว้ย ชอบไปนั่งดูแบบว่า มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งมั้ง ที่บอกว่าฉันน่ะ พวกเธออะพวกคนจนอะ พวกเธอไม่ได้มีทางที่ได้กินส้มตำแบบฉันหรอกฉันน่ะไม่กินของเหลือ ฉันน่ะไม่กินของเหลือ พวกเธออะไม่มีบุญหรอก ฉันน่ะจะกินส้มตำอ่ะฉันต้องให้แม่ค้า อะไรสักอะไรก็ไม่รู้กูอ่ะนั่งดูอ่านการ์ตูนเมียกูก็นั่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหัวเราะอยู่แล้วก็นั่งดูนั่นน่ะ นั่งอยู่คนเดียวนั่นน่ะ ฉันน่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ตัวเล็ก แล้ว แล้วก็นั่งดูคอมเมนต์บอกว่าเล็กบ้านมึงอะคิดว่าเสาไฟฟ้า ไอ้เหี้ย คุณหนูสูงร้อยสี่สิบห้า ไอ้เหี้ยผมนั่ง ผมผมไม่ได้ดูด้วยไม่ได้อยากจะดูเมียผมก็บังคับทยอยให้นั่งดูอ่ะ เออแต่แม่งก็ตลกดีว่ะ มันก็ตลกดีอ่ะไอ้เหี้ยอย่างฮา
เยอะกระสุนเยอะ
ที่สอง
กระสุนเยอะพี่กระสุนเยอะ
โอ้ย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 ตาย
ฮาจัดเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮียเก็บก่อนแม่งอันตรายว่ะคันเนี้ย
คุณหนูคุณหนู
ตีชานา
โอ้ย
หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากูสูงร้อยเจ็ดสิบหกเวลายืนสูงกว่ากูอีก
วันนี้ก็ก่อคดีไปหนึ่งคดีแล้วนะ ติดเล่นอยู่หน้าบ้านแล้วก็รอตกรถดังมึงอะหนึ่งคดีนะแฟง
ไอ้เหี้ยหาจริงว่ะ
ไม่ก็มึงก็มึงโดนยิงละ
เออ อะไรชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้เลย เนี่ยเนี่ยใช่ป่าวะน่าใช่ป่าวะ เออใช่ใช่ ลูกคุณหนู เดี๋ยวลูกคุณหนูเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่หมูนะคะที่ไม่กินหมูนะคะ มันสกปรกอันนี้ต้องกินเนื้อถ้าเราจะกินก้อยเราต้องกินเนื้อนะคะเพราะว่าถ้าเรากินหมูมันมีเชื้อโรคมากแล้วแบบว่ามันเสี่ยงอันตรายแต่อันเนี้ยมันไม่อันตรายทุกคนหมอบอกว่าถ้าจะกินอ่ะให้กินเนื้อแต่อย่ากินเนื้อหมู เพราะมันอันตรายกว่าเนื้อ
แล้ว แล้วที่กินหมูกระทะล่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ไล่ออกจากหัวฟ้า ตั้งแต่วันนี้ อย่าพาเข้ามาแก๊งกู พี่ ผมพูดจริงๆนะพี่เนม เรื่องความรักอะพี่ มันห้ามกันไม่ได้จริงๆพี่ ตอนเนี้ยคือผมศึกษาดูใจกันอยู่ครับพี่ อืมกับนุ้งตี้เนี่ย ผมศึกษาดูใจกันอยู่แต่พี่มาไล่ผมออกจากหัวฟ้า เขาชอบผมตอนหัวฟ้าพี่ พี่จะไล่ผมไม่ได้พี่อย่างนี้เขาจะชอบผมไหมอ่ะ ผมกำลังทำคะแนนอยู่อ่ะมีแต่คนตามจีบนุ้งตี้อ่ะพี่
ไอ้เหี้ย
เออ
จริงอะ อันไหนวะที่กินส้มตำอะ ฮะมันจะมีคลิปตอนที่เขาเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ อะไรวะเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้แล้วก็มีคนถ่ายอยู่ด้านหลังด้วยที่อะไรสักอย่างอะ ผมจำไม่ได้วะอันไหนวะ ที่ไม่กินส้มตำอะมันคืออันไหนวะที่กินส้มตำอะผมหาไม่เจอวะผมเห็นเมียผมเปิดให้ดูอยู่อะ ไอ้ส้มตำอยู่ไหนวะ หาไม่เจอวะ ส้มตำอะ เล่น fivem ด้วยอยู่สตาร์จริงดิที่เขาบอกว่าผู้ชายตามจีบเขาลืมเลยปะ ที่เขาบอกว่าผู้ชายจีบเขาลืมเลยปะ แสดงว่าหนึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นไอตอนด้วยสินะ
ไอ้ช่วยกูหน่อยดิ
ใช่ปะ หนึ่งในนั้นก็เป็นไอตอนด้วยดิ ไอตอนไอตั้มอย่างเงี้ย แต่ถ้าดูเพื่อความบันเทิงก็ฮาดีผมนั่งผมเห็นเมียผมนั่งแบบหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักแล้วก็พยายามให้ผมดูอยู่นั่นนะ กลัวพี่เป๋าด้วยนะไอ้เหี้ยดูทรงละ
กูโดนรัวเลยช่วยกูหน่อยป๋าพอรวม เฮียมันปา
เฮ้ยมัน เฮ้ยช่วยด้วยมันให้กูไก่บ๊อบไม่นอนมันให้กูไก่บ๊อบไม่นอน
ไปครับลุงกำลังไปครับ
โอ้ยบ๊อบรถเชี่ยอะไรเนี่ยบ๊อบรถเชี่ยอะไรเนี่ย
ผมบอกพี่แล้วว่าผมผมผมขับรถถังอยู่ไอ้
ไม่ตำรวจข้างล่าง
ก็ไม่รู้
ตรงไหน
รวมนะทุกคน
แม่งชนกระเด็นหมดทุกคันนะ
เต็มเลย
กระดาษนะคันอื่นอ่ะ
พี่บ๊อบโดนบัฟอยู่
ตีแปดครับกูอยู่เนี่ยเห็นเปล่า
พอแถวหน้าบ้าน
ล้อแตกหนึ่งพี่บ๊อบล้อแตกหนึ่งพี่
โอ้โหเหี้ยดูแม่งชนดิสัตว์
แม่งยัง
ไอ้เหี้ย มึงดูรถมันดิ ไม่อันนี้กี่หลอดแล้วไอ้บ๊อบโดนขนาดนี้กี่หลอดแล้วเนี่ย
ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
อันนี้มึงลุมมันนะไอ้เหี้ยไม่ใช่มันลุมมึง
ไปเล่นกับตำรวจอยู่เขาหน้าบ้าน
คนละคนโก
เพื่อนไปบ้านช่วยเพื่อนหน่อย
ไปสองรอแล้วพี่
บ้านมีครูดาวเข้าไปสิ
ไม่มี
ไม่มีครูดาว
อยู่ปั๊มโพรวมไม่เจอ
เกวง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 บ๊อบเกวงเกวงปล่อยกูโชว์ปล่อยกูโชว์
บ้านแล้ว ไปรีออกมาแล้วบอก
เดี๋ยว พี่ไปดึงให้เดี๋ยวพี่ไปดึงให้เดี๋ยวพี่ไปดึงให้วันนี้
มาพวกอะไรอ่ะ
เออตีสามหกนะ
คือแรมมาตีแล้วก็ไปหรอ
ของพี่พี่ก่อนเนี่ยของผมนู่นนะครึ่งอ่ะพี่ไปเล่นเลยพี่
โยมเจอไม้โนหนึ่งแก
เก่าใช่ป่ะพี่ป๊า
ของเบสต่อจากแบรี่อีกที
อืมเป็นไง
เอ๊ะ
นี่อ่ะโชว์หัวแข็งไปหนึ่งที
มันก็บอกยิงดียิงดีแบบ
หัวนิ่มไปหนึ่งที
ฝันนะมึงไอ้น้องวาสนาไม่ถึง
ยาก
จากการ
เขาข่าวมันนะ
เบอรี่
ติดอะพี่ ใช่ล้มอยู่ไหน
ครึ่งหลอด รถถัง
อาจารย์เวทนะไอ้สัตว์
เองไม่ไหวหรอกแค่อายุก็สู้ไม่ได้
พี่หน้าบ้านแตกสอง
ไอ้เปิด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 
มาเข้าบ้านได้ไหม
ทำอยู่พี่เออไม่ได้แล้วพี่
ถึงสามสิบยังก่อน
โอ้โหดีพี่เหรอวะ
ไหวไหวไหวแตกสี่ไปไม่ได้แตกสี่ช่วยหน่อย
หน้าบ้านมีอะไรอ่ะบ้านมีอะไรอ่ะออกให้ผมออกให้
ตามอยู่ตามอยู่สปอร์ตอยู่ครับ
ล้อมพี่แตกสี่
สปอร์ตอยู่ด้วยขับไปขับไปเรื่อยๆเรื่อย
เข้าหน่อยพี่
ไม่หรือต้องไปบ้านเลย
เข้าบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยช่วงนี้ดาดราม่าเบียร์ไอเนี่ยเดอะไวท์แบบดุจัดเลยนะเนี่ยผมผมไปเปิดเจอ ในนะดูดิ เนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ยเดือดจัดอะ
หน้าบ้านกบกับ
เดือดจัดอะ
ตำรวจมันมันจิ้มเข้าไปได้ว่ามันพยายามเอามันนะเอามันนะเปิดประตูวิ่งมาเลยก็ได้
มันจะถมบ้าน
ไล่ปั๊มนะบ้าน
มันจะถมบ้านแล้วนะตำรวจอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยฐานโดนอ่ะหน้าบ้านอ่ะไอ้เหี้ยผมที่นี่มาอีกแล้ว
เดือดเดือดแบบเดือดสัตว์อะ
บัมมันออกไปดิบัมมันออกไป
เฮ้ยเพื่อนจะตกน้ำแล้วไอ้เหี้ย
ใช้ค้างพวกอ่ะเพื่อนโดนยับเลย
มันนะบอสแต่ดำมันนะ
ไอ้เหี้ยไข่วะเนี่ยไอ้บ๊อบ มันเหรอ
ใช่พี่ใช่มันพี่มันทั้งนั้นอ่ะมาปวดเพื่อนบ้าน
เข้าบ้าน
เฮ้ยอุ้มมันไงบ้าง
เข้าไปเข้าบ้านไปเข้าบ้าน
เข้าบ้านไปเอ้ยมันจิ้มบ้านเว้ยตำรวจสิบสี่คนมาหน่อยดิ
กลับบ้านกลับบ้านก่อน
เดือดแบบเดือดเลยอะ
ลากเข้าในบ้านด้วยนะลากเข้าในบ้านด้วยนะ
ไม่ตามมันไม่ตามไม่ตาม
เนี่ยมาพิมพ์อะไรน่ะ ใครเป็นเพื่อนต้องช่วยเตือนเบียร์หน่อยแล้วพี่ไปทำแล้วเขาก็มาเมนพี่ไปทำอะไรให้พี่เบียร์ไปทำอะไรให้พี่เดือดร้อนหรือเปล่าเอ่ยพี่เป็นคน add เฟซมาเองนะ ไม่ส่งข้อความมาล่ะค่ะไอ้เหี้ยเดือดแบบเดือดสัตว์อะ เหี้ย โอ้โหแบบ เขาใส่หมดอะ ที่ของแท้ ใช่เหรอไอตีรถอุ้มเหรอ
เต็มหน้าบ้านเลยว่ะพี่ไม่เกี่ยว
ทาเคชินายหนีไป
ไปไอตีโดนอุ้มออกเกมไม่หมดเลยไปเราไปนอนกันดีกว่า มึงว่ามึงว่ามันจะว่าไงวะสมมติถ้าเราออกกันหมดอะ
เขางอมเอ้ยเขางอมหนัก
ช่วยด้วยฉันอยู่หน้าบ้าน
ช่วยเขาช่วยคนอื่นอย่างเยอะแล้วเขา
ไอโดให้ถึงบ้านไอโดไอโดเข้ามาบ้านโด
ล้อฉันยังไม่แตก
เคสท้ายสุดเออกี่โมงเคสท้ายสุดเออกี่โมง
อีกประมาณสามสิบนาที
กดยาวบ่อย
พอดมันสิบปี